ครับผมเสนอเมนูผัดมาม่าใส่หมูนะครับ ใส่ไข่ กะหล่ำนะครับนี่นะครับ โดยเชฟไปเชฟไป นี่ครับ ก็เริ่มแรกก็ ผัดหมูให้สุกๆก่อนนะครับ
มาทีร่าง ก่อนเช็คก่อนไม่อยู่สีเอาถึง
นี่ยังให้ซีรัง <laughs> ของเฮาบ่เรื่องของไผ
เพื่อนเพื่อนนั่นแหละ
โอ้ <laughs> นี่นะครับ ก็จะประมาณประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆ ให้กลิ่นหอมๆชวนเตะจมูกคนด้านข้างนะครับ <laughs> ไปบ้องนี่พี่ถือไป นี่ครับเปลี่ยนกันนะครับเปลี่ยนกัน
ไหล
มันไหลมันไหล เติมมันหน่อยนึงนะครับรู้สึกว่าน้ำมันจะน้อยนะครับ แล้วเราก็จะ ใส่ไข่ลงไป นี่ครับ อ่าครับส่งด้ามกระทะให้ พ่อครัวต่อนะครับ เป็นสูตรจาก แอฟริกานะครับนี่ครับ สูตรนี้ไม่ได้กินง่ายๆนะครับถ้ามีหิวไม่ทำกินนะครับ
ยิงกับว่าได้ละ
ไข่ก็จะเหลืองๆสวยๆแบบนี้นะครับ ให้เป็นเซตตัวเป็นก้อนก่อนนะครับหมูยังไม่ใส่ ทำเหมือน เฮ็ดคือจังขัวไข่นี่แหละ <laughs> รู้จักคั่วไข่ไหมครับ นี่ครับก็ค่อย เริ่มเสด็จแห้งก็ คลุกกับหมู อืมหอมมากเลยครับนี่ยังไม่ได้ปรุงนะครับ พ่อครัวเรานะครับ ทีมงานนั่งให้กำลังใจครับ นี่ครับ เราก็จะใส่ เส้นมาม่าลงไปนะครับมาม่าปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ทำการผัดต่อครับ อืม สูตรนี้ไปลองทำกินได้ครับ อร่อยแน่นอนนะครับ อร่อยถูกปาก แน่นอน สายชอบกินมาม่านะครับ นี่ครับ หอมไข่มากเลยครับ หอมเตะจมูกเลยนะครับผม นี่ครับ ใส่พริกซอยลงไปสักหน่อยครับ แต่งสีสัน ตามด้วยกะหล่ำนะครับ แล้วก็ผัดต่อ ให้ผักมันสุกสักเล็กน้อยนะครับ อืมหอม ปกตินี่เราต้องลวกกะหล่ำก่อนเนาะแม่นบ่
แต่ละคน
แล้วแต่คนมักแม่นบ่ แล้วแต่สูตร หอมครับวะ ซื้อกระทะจีนนะกระทะจีนกระทะเหล็กจีนตะหลิว
ที่ร้านง่ายกว่านี้
ฮะแม่นซื้อสามสิบสองนิ้ว สามสองหรือสามหกหรือสามสี่นี่แหละที่มันใส่ผัดอยู่ในภัตตาคารในน้ำครัวร้านอาหารนะ กระทะเหล็กลนไฟชุบน้ำมัน
ได้แล้วนะครับ
นี่นะครับผม นี่นะครับ น่ากินมาก หอมครับหอมเตะจมูกเลย
เอาไปเก็บได้น้อยเนาะ เอาเพิ่น
ไปดัง
เอาเงินอายเลย
หากับพ้อกันได้
เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปิดแก๊สนะครับ นี่ครับผม รอเสิร์ฟครับรอเสิร์ฟ นี่นะครับ นี่ครับ ไม่อยากพูดเลยครับ หอมมากว้ายกระทะขวม ผัดมาม่านะ ใส่หมูใส่ไข่ใส่กะหล่ำ โรยด้วยพริกซอยสักหน่อยนะครับ พริกสด
อะไรนะพี่
ฮะ นี่นะครับเพื่อนๆ ไปลองทำกันดู